สวัสดีครับ สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ ผมอยู่กับกระผมมนุษย์ค้างคาว สปอยหนังยาวๆสำหรับเช้านอนดึกถ้าไม่เช้าเราไม่นอน และในวันนี้นะครับ ผมก็มีหนังอินเดียเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจ จะเอามาสปอยให้ฟังกันเช่นเคย โดยหนังเรื่องนี้มีชื่อว่า Theeran Adhigaaram Ondru ซึ่งหนังเรื่องนี้เป็นภาพยนตร์แอคชั่นเขย่าวขวัญภาษาทมิฬอินเดีย ปี 2017 กำกับโดยวิโนดและที่สำคัญหนังเรื่องนี้ถูกสร้างมาจากเรื่องจริง จากการปฏิบัติการบาวาเรียที่ตำรวจทมิฬนาทูได้ต่อต้านการก่ออาชญากรรม การฆาตกรรม และการโจรกรรม ที่แพร่หลายในย่านที่อยู่อาศัยใกล้ทางหลวงแผ่นดิน ระหว่างปี 2538 ถึง 2549 ซึ่งคนร้ายเป็นกลุ่มคนขับรถบรรทุกที่เป็นสมาชิกชุมชนบาวาเรีย โดยนักแสดงนำของหนังเรื่องนี้ก็คือกาทีรับบทเป็นทีรัน นายตำรวจผู้เสียสละออกตามล่าจัดการอาชญากรรกุลปลิซิงรับบทเป็นปรียา ภรรยาสาวสุดที่รักของทีรัน อบิมูซิงรับบทเป็นโอมา หัวหน้ากลุ่มโจรผู้ชั่วร้าย ปล้นฆ่าผู้อื่นอย่างเลือดเย็น โดยเนื้อเรื่องคร่าวๆของหนังเรื่องนี้ก็คือ ได้เกิดเหตุปล้นฆ่าเกิดขึ้นไปทั่วในเส้นทางหลวง จึงทำให้ประชาชนต่างพากันหวาดกลัว ทีรันจึงต้องลงพื้นที่เพื่อสืบหาความจริง ว่ามันเป็นฝีมือของพวกแก๊งไหนกันแน่ ทีรันจะสามารถตามจับแก๊งคนร้ายมาลงโทษได้สำเร็จหรือไม่ ก็ต้องมาติดตามชมกันเลยครับผมฮันเน่ น่าดูใช่ไหมล่ะ เอาเป็นว่าก่อนที่จะไปรับชมกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และถ้าหากว่าใครสนใจอยากจะรับชมหนังเรื่องนี้แบบตัวเต็มๆแล้วล่ะก็สามารถไปรับชมกันได้ที่ Prime Video เลยนะครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปรับชมกันเลยครับผมเปิดเรื่องมานะครับที่เมืองเจนไนในปี 2017 ที่สถานีตำรวจจะทำการเคลียร์แฟ้มข้อมูลต่างๆ ที่ไม่จำเป็นทิ้งให้หมด และจะสแกนไฟล์ที่สำคัญเก็บไว้แบบดิจิตอลซาซิที่ได้รับไฟล์คดีที่ต้องสแกนเก็บไว้ เลยได้เอาข้อมูลคดีนั้นมาอ่าน ก็ถึงกับช็อกเลย รีบโทรศัพท์ไปหาทีรันทันที ซึ่งทีรันก็บอกว่าคดีนั้นเป็นเคสที่พลิกชีวิตของเขา เขาอยากจะลืมคดีนั้นไปซะ ก่อนที่หนังจะเล่าย้อนไปในปี 1995 ได้มีพวกโจรบุกเข้าไปปล้นบ้านหลังหนึ่ง และก็ฆ่าทุกคนในบ้านอย่างโหดเหี้ยม ซึ่งระหว่างที่พวกมันกำลังนับของมีค่าอยู่ คุณตาคนหนึ่งก็เดินเข้ามาพอดี ขอร้องไม่ให้พวกมันฆ่าเขา เพราะถึงฆ่าเขาไป ยังไงตำรวจก็ไม่ยอมปล่อยพวกเขาไปอยู่ดี ให้ลองมาใช้ปัญญากันดีกว่า ซึ่งพวกโจรเนี่ยมันก็บอกว่าพวกมันไม่ชอบใช้ปัญญา เพราะปัญญาของมนุษย์หลอกลวงคนมานักต่อนักแล้ว ก่อนที่มันจะยิงตาคนนั้นทิ้ง ตัดไปที่ทีรัน เขาก็กำลังฝึกฝนร่างกายอย่างหนัก แถมตั้งใจเรียนสุดๆ จนคะแนนของเขาท็อปที่สุดในรุ่น หลังจากผ่านการฝึกไปได้1 ปี เขาก็ได้กลับมาที่บ้าน ระหว่างที่กำลังเคาะประตูบ้านก็ดันเจอกับปรียา ซึ่งแม่ของเขาก็แนะนำเธอให้ทีรันรู้จักว่าเธอเป็นลูกสาวของคุณครูที่เพิ่งย้ายมาที่นี่ ซึ่งพอทีรันมาดูห้องก็ต้องแปลกใจที่ห้องของเขาสะอาดเอี่ยมสุดๆ น้องสาวของเขาก็ได้บอกว่าปรียาเธอเป็นคนมาทำความสะอาดห้องให้ ในคืนนั้นระหว่างที่เขากำลังยืนดูไฟเย็นอยู่ ปรียาก็ได้ส่งสายตามาเขาขยิบตาใส่ และก็ยักคิ้วอ่อยเบาๆทำเอาทีรันนี่หลงเธอเข้าให้หลังจากนั้นทีรันก็ได้ตามจีบตามกวนเธอไปคุยกับพ่อเธอเพื่อจะมาติวหนังสือให้ซึ่งพอทีรันได้มาติวปรียาก็รู้ได้ทันทีว่าเธอเนี่ยซื่อบื้อขนาดไหนตอบคำถามอะไรก็ไม่ได้ซึ่งปรียาเธอก็ดื้อมากๆไม่ตั้งใจติวเลยเอาแต่อ่านหนังสือการ์ตูนไม่ก็แกล้งทำเป็นหลับแต่หลังจากนั้นความสัมพันธ์ของทั้งสองก็พัฒนาเพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆจนทั้งสองตกลงปลงใจแต่งงานและอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขต่อมาสำนักข่าวก็ได้รายงานผลเรื่องผู้กำกับใหม่30รายที่ได้เข้ารับตำแหน่งซึ่งทีรันก็เป็นหนึ่งในนั้นซึ่งวันแรกที่พี่แกไปประจำการก็มีเหลืองเลยเพราะมีพวกโจรได้ลักพาตัวเด็กคนหนึ่งไปซึ่งทีรันก็บุกเข้าไปจัดการพวกโจรสน่วมถือค้อนไปอย่างกับไลฮาร์ดทำเอาโจรนี่กลัวรีบคืนเด็กให้เลยซึ่งทีรันก็ถูกสั่งย้ายไปหลายที่เพราะเขากระทืบพวกนักเลงซะยับขนาดพวกสวมายืนด่าก็ยังถูกทีรันตบหน้าเข้าให้จนถูกสั่งย้ายไปอีกรอบทำเอาพวกตำรวจอาวุโสไม่ชอบขี้หน้าทีรันมากๆเพราะไปไหนก็มีแต่ข่าวของเขาในหนังสือพิมพ์ต่อมาในคืนหนึ่งพวกแก๊งโจรก็ได้บุกเข้ามาปล้นและฆ่าคนในบ้านตายอย่างโหดเหี้ยมเป็นครั้งที่2เหลือรอดเพียงแค่เด็กสาวคนหนึ่งที่อยู่ในสภาพหวาดกลัวสุดๆทำให้พวกชาวบ้านต่างก็ตั้งคำถามถึงตำรวจว่าทำไมถึงจับตัวคนร้ายไม่ได้สักทีทุกๆคนต่างก็พากันหวาดกลัวไม่กล้านอนกันแล้วตัดไปที่ทีรันเขาก็ได้ย้ายเมืองพาปรียามาซื้อบ้านหลังใหม่อยู่ด้วยกัน2ผัวเมียจัดบ้านใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุขโดยบ้านของสัตยาก็ได้อยู่ติดบ้านของเขาด้วยหลังจากที่ทีรันได้มาประจำการที่เมืองใหม่เขาก็ได้ตรวจสอบแฟ้มคดีที่ค้างคาอยู่ในตอนนี้จนได้เจอกับคดีฆาตกรรมชิงทรัพย์ที่ตำรวจยังไม่สามารถจับตัวคนร้ายได้สัตยาก็ได้บอกว่าพวกเขาไปยังจุดเกิดเหตุนอกจากรอยนิ้วมือก็ไม่พบเบาะแสอะไรเลยซึ่งทีรันก็สนใจกับคดีนี้มากจนปริยาเธอโมโหมาบ่นที่เขาเอาแต่สนใจแฟ้มคดีจนทีรันต้องง้อเธอเลยโดยเขาไม่รู้เลยว่าในคืนนั้นได้เกิดเหตุฆาตกรรมขึ้นอีกแล้วเช้าวันต่อมาพอทีรันไปถึงที่จุดเกิดเหตุเขาก็สามารถมองเห็นเป็นภาพช็อตต่อช็อตเลยและรีบติดต่อให้ทีมนิติเวชมาตรวจสอบทันทีและก็เดินเรียงแถวสแกนหาสิ่งที่น่าสงสัยจนได้เจอกับวัตถุต้องสงสัยหลายอย่างซึ่งเหตุฆาตกรรมต่อเนื่องก็ได้กลายเป็นข่าวใหญ่โตอีกครั้งเหล่าผู้คนต่างก็ตั้งข้อสงสัยเหมือนเดิมว่าตำรวจมัวทำอะไรอยู่ซึ่งทีรันก็ได้เริ่มปฏิบัติการตามสืบทันทีและก็นำตัวผู้หัวขโมยที่พวกเขาจับมาได้มาถามแรงจูงใจในการขโมยซึ่งโจรแต่ละคนก็มีลูกเล่นแผนการแรงจูงใจที่แตกต่างกันออกไปจนพวกเขาสามารถตามจับโจรได้ทั่วเมืองแต่ก็ยังไม่สามารถตามจับแก๊งฆาตกรพวกนั้นได้เลยพยานที่สามารถให้ปากคำได้ก็ไม่สามารถให้ข้อมูลอะไรได้มากเพราะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากๆคุณยายคนหนึ่งก็ได้ขอร้องให้ทีรันรีบตามจับตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็วเพราะเธอไม่อยากให้ครอบครัวอื่นต้องพบกับชะตากรรมเดียวกันกับครอบครัวของเธอหลังจากนั้นทีรันก็ได้นำข้อมูลเกี่ยวกับคดีนี้ไปให้พวกตำรวจผู้ใหญ่ได้รับทราบเพื่อที่เขาจะขอกำลังพลสนับสนุนแต่ทางกรมตำรวจก็ไม่สนใจ คิดว่ามันเป็นแค่คดีเล็กๆที่จะขอกำลังพลมากมายไปไล่จับโจรไม่กี่คนทีรันเลยจำเป็นที่ต้องดำเนินงานเท่าที่อำนาจของเขาจะทำได้โดยเขาได้ทิ้งปรียาไว้กับตำรวจหญิงส่วนตัวเขาได้ไปโรงพักตามเมืองต่างๆเพื่อนำหลักฐานรองเท้าปลอกกระสุนไปให้ตำรวจที่นั่นตรวจสอบซึ่งพอไปแต่ละที่ที่นั่นก็จะบอกให้ไปที่นึงไปหลายที่เรื่อยๆจนทีรันสามารถวิเคราะห์ได้ว่าคนร้ายจะต้องเป็นพวกคนเถื่อนที่กระจายอยู่ทั่วอินเดียและจะต้องเป็นแก๊งรถบรรทุกแน่ๆเพราะหนึ่งในอาวุธก่อเหตุที่พวกเขาเจอมันเป็นชิ้นส่วนของรถบรรทุกซึ่งพวกตำรวจก็ทำเป็นไม่สนใจเหมือนเดิมบอกว่าทีรันแต่งเรื่องจะไปจับพวกมันได้ยังไงทีรันก็เลยบอกว่าเขาจะต้องจับพวกมันได้แน่ๆถ้าหากเกิดว่าพวกมันไปฆ่าท่านสสหรือตำรวจคนใหญ่คนโตทางรัฐบาลจะต้องช่วยสนับสนุนแน่นอนแต่ทางตำรวจเนี่ยก็ยังเมินต่อทำเอาทีรันนี่เซ็งเดินออกไปต่อมาหลังจากที่ทีรันกลับมาถึงบ้านปรียาก็ได้เซอร์ไพรส์เขาว่าทั้งสองคนกำลังจะมีลูกด้วยกันทำให้ทีรันดีใจมากๆสวีทวิวกับเธอทั้งวันอย่างมีความสุขต่อมาพวกแก๊งโจรก็ได้ส่งคนมาเดินลาดตระเวนดูตามบ้านหลังต่างๆเพื่อดูว่าบ้านหลังไหนดูจะมีเงินมากที่สุดจนได้เจอกับบ้านที่เป็นเป้าหมายแล้วในคืนนั้นพวกมันก็ได้บุกเข้าไปฆ่าชิงทรัพย์บ้านหลังนั้นโดยไม่รู้ว่าบ้านหลังนั้นเป็นบ้านของท่านสสหลังจากที่ข่าวได้แพร่สะพัดออกไปทำให้ประชาชนตื่นกลัวกันแบบสุดๆเพราะขนาดสสยังตายและพวกกลูจะไปเหลืออะไรทำให้กรมตำรวจถูกทางรัฐบาลบีบงานอย่างหนักให้จัดการจับโจรพวกนั้นมาให้ได้ทีรันเลยได้อธิบายกลุ่มโจรที่เขาสามารถตั้งข้อสมมติฐานได้ว่าพวกมันเป็นชนเผ่าที่เคยเป็นแรงงานทาสให้กับพวกอังกฤษซึ่งพวกมันก็ถูกทรมานอย่างหนักจนประเทศได้ประกาศอิสรภาพพวกชนเผ่าก็ได้แยกย้ายไปตั้งรกรากอย่างสงบสุขและสันติยกเว้นบางพวกนั่นก็คือกลุ่มปลูตีเคลาวัสซันซีซันจาบัตบิงโกโลและบาวาเรียซึ่งพวกมันได้แพร่กระจายไปทั่วอินเดียพวกมันทุกคนล้วนเป็นนายพรานดังนั้นวิธีการฆ่าคนพวกมันจะใช้เทคนิคเดียวกันกับการฆ่าสัตว์พวกเขาจะต้องตามจับให้ได้ว่าในกลุ่มเหล่านี้กลุ่มไหนกันที่เป็นพวกฆาตกรกันแน่ซึ่งท่านสสก็อนุมัติให้ดำเนินการทันทีหลังจากนั้นทีรันก็ได้ไปที่สถานีตำรวจศาลและคุกทั่วอินเดียเพื่อที่จะตามหาลายนิ้วมือของคนร้ายซึ่งไปที่ไหนก็ไม่เจอสักที่เหมือนกับงมเข็มในมหาสมุทรทำเอาทีรันนี่ปวดหัวมากๆหลังจากผ่านไปได้หลายวันก็ได้มีตำรวจนายหนึ่งสามารถเจอลายนิ้วมือที่ตรงกับคนร้ายซึ่งมันมีชื่อว่าบันเนซิงมาจากแก๊งบาวาเรียทำให้ทีรันดีใจมากๆกัดปรียาสร้องลั่นเลยหลังจากนั้นพวกตำรวจก็ได้ไปที่หมู่บ้านของบันเนแต่ก็ได้ความมาว่าบันเนได้ออกไปกับแก๊งรถบรรทุกแล้วและมุ่งหน้าไปที่เมืองของพวกทีรันทีรันเลยรีบโทรไปหาบริษัทรถบรรทุกคันนั้นและก็ไปตรวจสอบรถบรรทุกทุกคันเพื่อตามหาบันเนแต่พวกเขาก็ไม่เจอพวกมันช้าไปเพราะพวกมันได้ขับรถออกตามล่าเหยื่อรายต่อไปแล้วซึ่งบ้านที่ถูกปล้นดันเป็นบ้านของสัตยาที่อยู่ข้างบ้านของพวกทีรันคุณป้าเนี่ยก็กลัวมากๆเลยรีบโทรศัพท์ไปที่บ้านของทีรันแต่ทีรันเนี่ยก็ไม่ได้อยู่บ้านทำเอาปรียาเธอนี่เป็นห่วงคุณป้ามากๆรีบเดินไปที่บ้านของพวกเธอส่วนทางด้านคุณป้าเธอก็ได้อุ้มลูกบอกให้ลูกหนีไปหาปรียาส่วนพวกโจรมันก็ได้พังเข้ามาและฆ่าคนในบ้านตายอย่างโหดเหี้ยมและก็ตามไล่ฆ่าคุณป้าต่อพวกตำรวจที่ขับรถอยู่แถวนั้นพอดีก็ได้ยินเสียงปืนเลยรีบขับรถไปตรวจสอบก็ได้เปิดฉากยิงกับพวกโจรซึ่งพวกโจรก็หนีเข้าไปหลบอยู่ในป่าพอพวกตำรวจตามเข้าไปในป่าก็ถูกพวกโจรดักเก็บเรียงคนเลยตำรวจหญิงที่ต้องอยู่ดูแลปรียา ก็ได้รีบโทรศัพท์ไปที่โรงพักเพื่อแจ้งข่าวว่าตอนนี้ที่บ้านถูกปล้น ส่วนปรียาเธอได้วิ่งเข้าไปในป่าคนเดียว ทีรันที่ได้รู้ข่าวก็ได้ไปที่บ้านทันที ส่วนทางด้านปรียา เธอก็ได้เจอเด็กน้อยแล้ว แต่โอมาก็ตามมาได้ทัน ซึ่งก่อนที่โอมาจะฆ่าเธอ หมาของสัตยาก็ได้มาขวางไว้ และก็เข้าต่อสู้กับโอมา แต่ก็ถูกโอมาฆ่าตายไป ซึ่งปรียาเนี่ยก็ได้ใช้จังหวะนั้นรีบไปแอบอยู่หลังโขดหิน แต่ก็ถูกโอมาหาตัวเจอและก็ถูกทำร้าย ซึ่งก่อนที่มันจะฆ่าเธอ ทีรันก็ได้เข้ามาพอดี ส่วนพวกโอมากับพรรคพวกก็หนีรอดไปได้ หลังจากนั้นข่าวเรื่องความล้มเหลวของทีมทีรันก็ได้ถูกแพร่ สัตยาก็ได้เสียใจมากๆ ที่ครอบครัวของเขาถูกฆ่าตายเกือบหมด จนตัวเขาคิดอยากจะฆ่าตัวตาย ส่วนอาการของปรียา เธอก็ถึงขั้นโคม่า อาจจะใช้เวลายาวนานกว่าเธอจะฟื้น หรือไม่ก็จะไม่ฟื้นอีกเลย และเธอก็ได้แท้งลูกแล้วด้วยทำให้ทีรันเสียใจมากๆ กับการสูญเสียครั้งนี้ ท่านผบ.ก็ได้มาพูดด้วยว่าเขาจะปลดทีรันกับสัตยาออกจากภารกิจ เพราะเขากลัวว่าพวกทีรันจะมีแต่ความโกรธแค้น จนไม่สามารถปฏิบัติงานได้ แต่ทีรันกับสัตยาก็ยังยืนยันว่าพวกเขาจะปฏิบัติหน้าที่ต่อไปให้ถึงที่สุด หลังจากนั้นพวกตำรวจก็ได้ตรวจสอบรถบรรทุกของพวกโจรที่ยึดมาได้ ก็ได้เจอกับหลักฐานต่างๆมากมาย จากนั้นพวกเขาก็มุ่งหน้าไปที่หมู่บ้านบาวาเรียทันที ซึ่งพอไปถึงคนในหมู่บ้านก็ต้อนรับดีมากๆ พอเห็นตำรวจเดี๋ยววิ่งเข้าใส่เลย เลยถูกทีรันจัดการกระทืบพวกมันซะอยู่มาแต่ยังไม่ทันที่จะจับตัวบันเนไป พวกเขาก็ต้องรีบวิ่งหนี เพราะมวลมหาประชาชนทั้งหมู่บ้านพากันวิ่งไล่ตามพวกเขาอย่างบ้าคลั่งทำเอาวุ่นวายกันแบบสุดๆ ซึ่งพวกมันเนี่ยก็ไม่ยอมให้พวกทีรันออกไปง่ายๆ ทุบตีรถเจาะยางรถกันใหญ่ จนทีรันทนไม่ไหว บอกให้ตำรวจทุกนาย เปิดโหมดประจันบานไล่ทุบตีพวกชาวบ้าน และก็ฝ่าวงล้อม ขับรถออกไปได้สำเร็จ ซึ่งไอ้ล่ามของที่นี่เนี่ยก็ได้แนะนำว่าให้กลับบ้านไปเถอะเพราะถึงยังไงพวกเขาก็จับตัวมันไม่ได้อยู่ดี ตอนนี้พวกมันรู้ตัวแล้ว ป่านนี้ก็คงจะย้ายถิ่นฐานหนีไปไกลแล้ว ทีรันเลยตามสืบข้อมูลต่างๆต่อ แต่กลับไม่มีใครยอมให้ความร่วมมือเลย เพราะพวกเขารู้ว่าพวกมันนั้นโหดเหี้ยมขนาดไหน ซึ่งตอนนี้พวกมันก็ได้วางแผนเพื่อหาทางเอาตัวรอดไม่ให้ตำรวจตามตัวพวกเขาเจอได้ ตัดไปที่ทีรัน เขาก็ได้ไปถามข้อมูลกับพี่หยอยชนพื้นเมืองของที่นี่ ซึ่งเขาจะให้เงิน 50,000 กับคำถามเพียงข้อเดียวทำเอาพี่หยอยนี่ตาลุกวาว แต่เพื่อความเนียนเขาจะให้ทีรันถามคำถามผ่านคนขายหมาก เวลาที่พวกเขามีข้อมูลอะไร คนขายหมากจะเปลี่ยนหมวกเป็นสีเขียว ซึ่งหลายวันต่อมาไอพี่หยอยก็ได้เปลี่ยนหมวกเป็นสีเขียว และเอาข้อมูลให้กับสัตยา ซึ่งพวกเขาก็ได้ข้อมูลมาว่าอารามซิงเป็นลุงของบันเน แถมยังจะเป็นคนที่มีการศึกษามากที่สุดในกลุ่ม คอยเก็บข้อมูลของกลุ่มไว้อย่างเงียบๆ หลังจากนั้นพวกทีรันก็ได้ไปดักรออาราม โดยใช้จังหวะชุลมุนจับตัวอารามขึ้นรถไปได้ หลังจากนั้นพวกทีรันก็ได้สอบสวน กระทืบอารามอย่างหนัก แต่ถึงจะกระทืบรุนแรงโหดขนาดไหน พี่แกก็ไม่ยอมปิดปากบอกอะไรเลย เอาแต่บอกว่าผมไม่รู้เรื่องทำเอาทีรันนี่โมโหมากๆ ขู่ว่าถ้าไม่บอกที่อยู่พวกโอมา เขาจะฆ่าอารามซะ แต่อารามก็ยังไม่ยอมปริปากบอกอยู่ดี ถึงแม้จะสอบปากคำไป 15 วันแล้วก็ตามทำเอาศาลนี่โมโห ด่าพวกทีรันใหญ่เลยที่จับคนคนหนึ่งมากระทืบทั้งที่ไม่มีข้อมูลอะไรเลยส่วนทางกรมตำรวจก็เรียกตัวทีรันไปเช็คอย่างหนักเพราะทางกรมตำรวจก็ถูกร้องเรียนมาจากสิทธิมนุษยชนทำเอาทีรันนี่โมโหมากๆหลังจากนั้นพี่หัวหย่อยก็มีข้อมูลสำคัญมาให้พวกทีรันโดยได้นัดเจอพวกเขาที่ด่านตรวจดูประวัติซึ่งหลังจากที่พวกเขาไปถึงด่านตรวจคนขายหมากก็ได้ให้สัญญาณใส่หมวกสีเขียวพวกทีรันเลยรีบขึ้นรถบัสตามไปจนได้เจอกับบันเน่ที่อยู่บนรถด้วยเลยเกิดการชุลมุนวุ่นวายกันในรถแต่สุดท้ายทีรันก็สามารถจับตัวบันเนมาได้สำเร็จส่วนทางด้านอารามพวกตำรวจก็ได้จัดฉากเอาก้อนหินมาเขวี้ยงใส่กันและก็ต่อยตีกันเองเพื่อใส่ร้ายอารามว่าอารามเป็นคนทำร้ายพวกเขาทำให้ศาลตัดสินใจให้ควบคุมตัวอารามต่อไปหลังจากนั้นพวกทีรันก็เลยซ้อมอารามและหันมาพูดดีแทนมาถามอารามว่ากลุ่มของเขามีคนมีการศึกษาด้วยหรอซึ่งอารามเนี่ยก็พูดโวตัวเองใหญ่เลยว่าเขาเรียนจบม.4 แถมยังเป็นเสมียนหมู่บ้านอีกด้วยซึ่งทีรันเนี่ยก็ถามว่าเขียนหนังสือไปหรือเปล่าอารามก็เลยเขียนหนังสือโชว์โดยที่พวกทีรันก็ได้แอบถ่ายวิดีโอเก็บไว้และเอาวิดีโอนั้นไปหลอกบันเนว่าอารามกลับใจยอมสารภาพผิดทุกอย่างแล้วซึ่งถ้าหากว่าบันเนยอมให้ความร่วมมือพวกเขาก็จะให้เงินกับของมีค่ากับบันเนแต่ถ้าไม่ยอมบอกก็จะได้กินลูกปืนแทนบันเนจึงยอมบอกข้อมูลทุกอย่างให้ทีรันรู้ก่อนที่พวกเขาจะโยนบันเนเข้าไปอยู่ในคุกกับอารามซึ่งบันเนก็บ่นอารามที่เขาเขียนสารภาพผิดทั้งหมดแต่ลุงอารามเนี่ยก็บอกว่าเขาแค่เขียนข่าวซุบซิบดาราเท่านั้นทำเอาบันเนนี่งงเลยและก็ถูกลุงอารามด่าว่าถ้าเรียนหนังสือก็คงไม่โง่ขนาดนี้ซึ่งพวกตำรวจก็มายืนหัวเราะเยาะบันเนบันเนเลยหยิบของมีค่ามาดูก็พบว่าข้างในเป็นเพียงแค่ตะปูเท่านั้นหลังจากที่พวกตำรวจได้ข้อมูลแก๊งโจรมาหมดแล้วพวกเขาก็ได้มุ่งหน้าไปไล่จับพวกมันเรียงตัวตามจุดกบดานต่างๆซึ่งพวกโอมาก็ไม่รู้ว่าใครกันเป็นคนบอกข้อมูลให้กับตำรวจก่อนเล่นไล่ฆ่าคนที่พวกมันสงสัยเรียงตัวเลยจนกระทั่งเหลือแค่พวกโอมาเป็นพวกสุดท้ายซึ่งก่อนที่ทีรันจะไปตามจับตัวพวกมันพ่อของปรียาก็โทรมาแจ้งข่าวร้ายว่าตอนนี้อาการของปรียากำลังเข้าขั้นวิกฤตเขาอยากให้ทีรันมาช่วยอยู่กับเธอเป็นครั้งสุดท้ายแต่ทีรันก็ได้ตัดสินใจมุ่งหน้าไปตามล่าตัวโอมาก่อนซึ่งระหว่างที่กำลังเดินทางด้วยรถไฟพวกโอมาก็ได้บุกขึ้นมาบนรถไฟและทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจไปหลายนายก่อนที่พวกมันจะกระโดดรถไฟหนีไปซึ่งพวกตำรวจเองก็ไม่ยอมลงมาจากรถไฟวิ่งตามไล่ล่าพวกมันแต่พวกมันก็หายแวบไปซะก่อนหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้เดินทางไปที่หมู่บ้านที่อยู่ใกล้ๆแถวนั้นโดยมีลุงเลี้ยงแกะแถวนั้นนำทางไปซึ่งเส้นทางมันก็ช่างยาวไกลสุดๆจนตำรวจบางนายถึงกับเป็นลมเลยซึ่งระหว่างทางที่พวกเขากำลังเดินทางก็ถูกพวกโอมาแอบจ้องมองกันอยู่หลังจากที่พวกทีรานมาถึงหมู่บ้านพวกเขาก็ตัดสินใจจะค้างคืนที่นี่คอยไปตามล่าพวกโจรต่อพรุ่งนี้เช้าแต่ในคืนนั้นระหว่างที่พวกเขากำลังพักผ่อนอยู่พวกโอมาก็ได้บุกเข้ามาถล่มหมู่บ้านไล่ฆ่าพวกตำรวจต่อสู้กันอย่างชุลมุนซึ่งไอ้พวกโอมามันก็ใช้เทคนิคซุ่มโจมตีแบบหมาป่าล่อให้ตำรวจวิ่งหนีและก็ถูกดักฆ่าซึ่งทีรันก็รู้ทันและสามารถแก้ทางได้สั่งให้สัตยาวิ่งล่อพวกมันมาซึ่งพอพวกมันจะมาวิ่งดักฆ่าก็ถูกทีรันดักยิงตายไปทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกองกำลังพวกมันได้ตายกันไปเกือบหมดโอมาที่เห็นว่าท่าจะไม่ดีเลยได้เผาหมู่บ้านและหนีไปกับกาลีสองคนแต่ทีรันก็สามารถยิงกาลีตายไปได้ซะก่อนจนเหลือแค่โอมาคนเดียวที่ยังรอดไปได้ทีรันเลยขี่ม้าไล่ตามโอมาอย่างดุเดือดไล่ตามกันยันเช้า ก่อนที่ทั้งสองคนจะมาดวลหมัดหนึ่งๆกัน แต่ทีรันก็เหมือนจะเสียเปรียบเพราะถูกจับใส่ sleeper hold ทีรันที่ดิ้นทุรนทุรายก็ได้หยิบหินแถวนั้นมาทุบขาโอมารัวๆจนยอมปล่อย ก่อนที่ทีรันจะใช้จังหวะนั้นเล่นงานโอมาจนโอมามันหมดสภาพสู้ต่อไม่ไหว และก็ถูกทีรันจับตัวไปได้ ตัดกลับมาที่เหตุการณ์ปัจจุบันทีรันในตอนนี้ก็แก่แล้วหงอกเต็มหัวเลย ซึ่งพอเขากลับมาบ้านเราก็จะได้พบว่าปริยาเธอได้เสียไปนานแล้ว สัตยาและลูกสาวพร้อมกับซาซิที่มาทำความเคารพเขาในผลงานที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้ และหนังก็ตัดจบลงเพียงเท่านี้เองครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับหนังเรื่องนี้ ซึ่งหนังเรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 8.3 คะแนน ส่วนทางด้านเว็บ Rotten Tomato ก็ไม่ได้มีการโหวตจากฝั่งนักวิจารณ์ ส่วนฝั่งคนดูได้ไป 80% ส่วนทางด้านมนุษย์ค้างคาว ผมขอให้คะแนนกับหนังเรื่องนี้ไป 7 คะแนนครับผม ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นหนังตำรวจแนวสอบสวนอาชญากรรมเรื่องหนึ่งที่สนุกและก็น่าสนใจมากๆ ยังมีอีกหลายประเด็นที่ผมไม่ได้กล่าวในคลิปนี้ ผมเลยอยากจะให้คุณผู้ชมลองไปรับชมดูตัวเต็ม เพื่อไปเก็บรายละเอียดดูกัน สามารถไปดูกันได้ที่ Prime Video เลยนะครับ และสุดท้ายนี้ผมก็ขอร่วมไว้อาลัยกับครอบครัวที่ได้เสียไปกับคดีนี้ และขอให้ความเคารพอย่างสุดซึ้งที่ตำรวจในชีวิตจริงของเรื่องนี้ ได้ทำงานอย่างหนักเพื่อจับตัวคนร้ายมาลงโทษครับ ถ้าตำรวจในประเทศไทยมีแบบนี้เยอะๆ ผมว่าการก่ออาชญากรรมเนี่ยต้องลดลงแน่ๆ โอเค ถ้าหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้เจอกันใหม่กับหนังหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ